ก็สวัสดีครับวันนี้ก็บรรทุกปาล์มอีกแล้วนะครับระวังรถครับ ไปได้ครับ มืดฝนกันเลยทีเดียวเชียวนะวันนี้ มืดอีกแล้วนะวันนี้ก็ทุกแปลงใกล้ๆบ้านนะครับ แปลงใกล้ๆบ้านนะเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับโชเฟอร์หนึ่งนะครับหลังจากที่ให้โชเฟอร์สาวเรานะโชว์ฝีมือมา 2-3 แปลงแล้ววันนี้โชเฟอร์หนุ่มจะโชว์ฝีมือกันมากนะแปลงนี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านนะเป็นแปลงเล็กๆนะครับ แต่ว่าเราจะเอาไปใส่เรนเจอร์นะก็ต้องตอนออกมานะครับเพราะว่าน้ำค่อนข้างเยอะซะเหลือเกินนะเดี๋ยวไปดูหน้าแปลงกันโชเฟอร์ค่อยๆครับไม่ต้องรีบ อ๋อ นี่ครับมาถึงแปลงกันแล้วนะนี่ดูน้ำนะ แม่เจ้า เฮ้ยนะ แล้วดูลายสาดโคลนก่อนนะ เป็นลายที่เราสาดกันจากแปลงที่แล้วมานะครับ แม่เจ้า คุณแทงไปไหนวะเนี่ย คนเก็บไม่รู้อยู่ไหนแล้ว คนเก็บสูงนะอ๋อคนเก็บอยู่อีกฝั่งนึงนะนี่ดูน้ำนะ น้ำเยอะจริงๆนะแม่เจ้าเว้ย นี่นะ เราจะเอา REVO ตอนไปใส่เรนเจอร์นะครับ รอเรนเจอร์มาอยู่นะ เพราะว่าเรนเจอร์เราไปใส่แปลงที่น้ำไม่ท่วมนะ แต่แปลงนี้น้ำท่วมก็ต้อง เอามาลุยกันนี่ครับ สภาพในแปลงนะแม่เจ้า ก็น้ำขังดีนะครับตรงนี้ เยอะจริงๆนะแปลงนี้ เราฟอร์ดจอดไหนครับฟอร์ดจอดไหน จอด ตรงนี้ได้หรือเปล่าจมไหมตรงนี้ นี่ครับไม่รู้ฟอร์ดจะจอดตรงไหนนะตรงนี้ก็จะจมอยู่เหมือนกัน ไม่โอมากเลยอ้าว นะครับนาทีระทึกกำลังจะมาแล้วครับ REVO พอดีรถนะ แต่นี้ก็ น้ำค่อนข้างจะท่วมขังกันเลยทีเดียวเชียว มีฝีเล็กน้อยครับ แหมเขาเล่นขับสี่เลยไม่มันเลยแบบนี้นะไอโชเฟอร์หนุ่ม ไม่ลองทำว่าติดหน่อยเหรอโชเฟอร์ ได้การ ฟอร์ดก็มาแล้วนะ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง ค่อยๆค่อยๆอย่าชิดเจ้าในแรงนะ แหม่ยกกันคนเดียวเลยทีนี้ นี่น้ำเยอะนะเข้าฟูวินโอ้โหก็ไม่หนุกเลยแบบนี้นะ ไม่ได้ฟรีล้อเลยอ่ะโถต้องบอกโชเฟอร์ก่อนนะ นี่ครับลื่นจริงๆนะ โอ้ยโชเฟอร์ ขับสองดิโอ้ผู้ชมจะได้ดูขับสองดิมะ ไม่ได้ดั่งใจเลยโชเฟอร์หนุ่มเนี่ยแม่ง เราจะขับสองล้อฟรีฟรีมันๆหน่อย เราก็มันเข้า diff lock หมดแล้วแล้วล้อมันจะฟรีได้ไง โอ้ท่านผู้ชมรออยู่นะครับเนี่ยแม่เจ้า นี่สิ่งที่เราต้องการโอ้โห แหม่มันจริงๆ นี่นะครับคือสิ่งที่ท่านผู้ชมเขารออยู่นะโชเฟอร์ <laughs> เกียร์สองก็ไปได้นะครับดูจากสถานการณ์แล้วพื้นแข็งดีนะ แต่ว่าโชเฟอร์สาวเรามาแล้วนะไม่รู้อาจจะติดก็ได้นะ หรือได้มันกันนะครับไม่กล้าพูดเสียงดังนะเพราะว่า อยู่ใกล้บ้านคนค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวให้โชเฟอร์สาวโชว์ฝีมือนะติดก็จะได้รู้ว่าใคร ออกค่อยๆก็ได้ครับผม แรงมันเยอะ จะรีบไปไหนโชเฟอร์ ไม่ต้องแรงขนาดนั้นก็ได้ครับผมติดก็ลากครับผม แหมโชเฟอร์หนุ่มมันกลัวติดนะ ค่อยๆครับค่อยๆไม่ติดหรอกมา รีบ <laughs> กรุณาอย่าอยู่ด้านหลังครับอย่าอยู่ด้านหลัง นี่มันไปได้นะโอ้โหแรงดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แรงมันเยอะนะครับรถก็เบามันไม่ติดครับผมไม่ติดแต่ว่าคนนี้ติดโคลนครับเขาไม่รู้ลายนะ ก็แนะนำนะอย่าไปอยู่ด้านหลังนะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองมันก็ไปได้นะครับผม มา เนี่ย อะไรก็ใหญ่ใช้ได้แปลงนี้เป็นแปลงเล็กๆนะ6 แถวเอง แปลงข้างบ้าน เดี๋ยว หมอมด้วย แหมหนักกว่าโชเฟอร์หนุ่มอีกโชเฟอร์สาวนี่
บอกเลย
ค่อยๆมันก็ไปได้แรงมันเยอะครับ REVO แรงมันเยอะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ แม่ท่านผู้ชมก็รออยู่นะ
พี่บ่าวเป็นเราได้ พี่บ่าวหายไปไหน
มันแข็งมันแข็ง มันแข็งดิไม่ก่อยติดนะมันขังเฉยๆนะ ท่วมขังเฉยๆ แต่ถ้าฟอร์ดเรนเจอร์อาจจะติดนะเพราะมันเตี้ยนะ แล้วก็หนักด้วยนะ
เต็มมากเลย เต็มมาก
ร้อนมากนี่
ข้างไหนนี่มันน้อยจัง
เนี่ย REVO ขับ2ไปได้นะ แรงก็ดีอยู่แล้วนะ REVO ไม่มีปัญหา ไม่ต้องไปเขี่ยคันเร่งอะไรมันมากนะ เนี่ยฟรีเล็กน้อยมันก็ไปได้นะ ถ้ารู้จังหวะก็เข้าเกียร์2มันก็จะไปได้เลย คุณยกอย่าอยู่ด้านล้อหลังนะอาจจะเกลือได้นะ นี่ตรงนี้แหละครับความมันจะบังเกิดแน่นอน เอาไปได้ใช่ เอาเข้ากับสีเลยครับไอ้บนถนนใหญ่นะอันตราย เข้าโฟวินเลยเข้าโฟวิน เข้าเป็นหรือเปล่าเนี่ยโชเฟอร์สาวเราคนนี้ไม่ค่อยชับอยู่เหมือนกันนะ เข้าโฟวินก่อนเข้าโฟวินก่อน แหมมันจริงๆนะ ช่วงขึ้นถนนเนี่ยอาจจะทำยากนิดนึง บิดบิด บิด เนี่ยมาดูเรนเจอร์ต่อ ไปดับบ้านนะแม่เจ้าอุตส่าห์เรนเจอร์มา โอเคนะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆอีกแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมดับบ้านนะ